วงเล็บพาเรามาไกล โอ้โหมีเฟสสอง ท่าอะไรของมันเนี่ย ไม่ทัน ทีหนึ่ง เออ เออวาร์ปไปไหนวะวาร์ปเป็นตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่โดน มาลูกรักมา อันนี้วาร์ปวาร์ปวาร์ปจับเราแล้วเนี่ยอันเนี้ย โอ้ไกลไกล เชี่ยเอ้ย เรียกดาวตกมา ชิด ชิด ทำไมมันมาสามสองที่สองทิศเลยวะ มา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  อืมทางนี้แหละชอบมาอีกที ห้องนี้ เรียบร้อยไป โอ้โหกรงเล็บอีกแล้ว ใครจะคิดว่ากรงเล็บสั้นๆแม่งทำได้เว้ย